เพราะทุกเสียงของนักท่องเที่ยวมีความหมาย แพลตฟอร์ม Thailand Traveller Voice เที่ยวมั่นใจบอกได้ทุกเรื่อง จึงอำนวยความสะดวกให้ทุกเสียงของคุณถูกรวบรวมและส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาหรือชี้แจงข้อมูลจากหน่วยงานนั้นๆ อย่างเป็นระบบสำหรับนักท่องเที่ยว ช่องทางการเข้ามาแสดงความเห็นในแพลตฟอร์ม Thailand Traveller Voice เที่ยวมั่นใจบอกได้ทุกเรื่อง สามารถทำได้โดยง่าย สอง ช่องทางดังนี้ หนึ่ง เพียงมองหา คิว อาร์ Code ตามแหล่งผู้ให้บริการท่องเที่ยวที่เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับโครงการ หรือ สอง เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ทราเวลเลอร์วอยซ์ ดอท คอม และเลื่อนมาที่ ร่วมแสดงความเห็น คุณสามารถเลือกกล่องส่งความคิดเห็นที่ประสงค์จะส่งความเห็นได้อย่างอิสระ ระบบการรับความเห็นนี้ถูกออกแบบให้สะดวก ง่าย และตอบโจทย์ความต้องการการแสดงความเห็นที่แท้จริง คุณสามารถเลือกที่จะเข้ามาแสดงความเห็นได้แบบทั้งลงทะเบียน หรือแบบไม่ลงทะเบียน แบบลงทะเบียน ระบบจะร้องขอข้อมูลพื้นฐานจากท่าน ซึ่งการสมัครใช้งานก็ง่ายมาก ท่านสามารถสมัครผ่านอีเมล หรือ Facebook หรือ ไลน์ การลงทะเบียนจะช่วยอำนวยความสะดวกให้คุณสามารถรับรู้ถึงประวัติการแสดงความเห็น โดยสามารถเลือกฟังก์ชันการตอบกลับ ในกรณีที่คุณต้องการแจ้งผู้ให้บริการร้านค้าที่คุณส่งความเห็นไปถึงนั้นทำการตอบกลับถึงคุณได้ สำหรับผู้ประกอบการสามารถอ่านรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ทราเวลเลอร์วอยซ์ ดอท คอม สแลช บิสเนส โดยในระบบจะมี คิว อาร์ Code สำเร็จรูปจากโครงการ เพื่อให้ผู้ประกอบการพิมพ์ และติดตั้งในพื้นที่ให้บริการ สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการสร้างกล่องรับความคิดเห็นของธุรกิจตนเอง สามารถดูวิธีสร้างกล่องเอง โดยกดเข้าไปที่ปุ่ม ดาวน์โหลดคู่มือสร้างกล่องรับความคิดเห็นดิจิทัล แล้วทำตามขั้นตอนได้เลย โดยผู้ประกอบการที่สร้างกล่องความคิดเห็นของตัวเอง สามารถดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ของท่านเองได้จากระบบ ทั้งนี้ท่านสามารถใช้เทมเพลตของเราในการติดตั้งในพื้นที่ของท่านได้เช่นกัน ระบบ Thailand Traveller Voice ช่วยให้ผู้ประกอบการได้รับความคิดเห็นที่หลากหลายจากลูกค้าได้เป็นอย่างดี เพราะระบบรองรับการสร้างตัวเลือกคำตอบได้หลากหลายรูปแบบ อาทิ การกรอกคำตอบแบบสั้น คำตอบแบบยาว คำถามหนึ่งตัวเลือก คำถามหลายตัวเลือก คำตอบแบบเส้นคะแนน เป็นต้น ระบบของเรายังสามารถแนบภาพหรือวิดีโอ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการเสนอความคิดเห็นได้อีกเช่นกัน เมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว การวิเคราะห์ข้อมูลก็เป็นสิ่งสำคัญ ระบบของเรามีตัวเลือกในการแสดงผลความเห็นให้เข้าใจง่าย และสะดวกต่อการนำไปใช้ สำหรับเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ หรือผู้บริหารระดับสูง ที่ต้องการร่วมรับรู้ความคิดเห็นที่ได้รับจากลูกค้าแบบเรียลไทม์ สามารถทำได้ด้วยการผูกอีเมลของคุณเข้ากับกล่องรับความคิดเห็น โดยการแจ้งทีมงานที่เป็นผู้สร้างกล่องรับความคิดเห็นของคุณ โดยการระบุชื่ออีเมลของคุณเข้าไป ในหัวข้อการแจ้งเตือนทางอีเมล เพียงเท่านี้เมื่อมีลูกค้าส่งความคิดเห็นเข้ามายังกล่องรับความคิดเห็นของธุรกิจคุณ ระบบจะส่งอีเมลแจ้งเตือนไปให้คุณทราบทันที บอกทุกเรื่องกับการท่องเที่ยวไทย และพกความมั่นใจออกไปเที่ยวกันนะครับ Thailand Traveller Voice เที่ยวมั่นใจบอกได้ทุกเรื่อง